ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้าพามาพ้อ นี่ร้านออกแสงเนาะค่ะ เป็นยำ 20 บาทค่ะ ร้านของคุณลูกร้านออกแสงใช่ไหมคะ ค่ะ ออกแสง 20 บาทเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง 20 หมดพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่สปาเกตตีนี่ก็ 20 บาทเด้อค่ะ สปาเกตตีซอสมะเขือเทศเนาะค่ะ 20 บาท ใส่ไก่ใส่แฮมเนาะค่ะ 20 บาทค่ะ ถ้าเป็นข้าวลุคือข้าวแกงประมาณนั้นเนาะก็ 20 บาทเนาะค่ะ ราดข้าวก็ 20 บาทค่ะพ่อแม่พี่น้อง ราดข้าวก็ 20 บาท